ทานข้าวกันค่ะเอิร์นรีโอฝรั่งกินแต่เช้าเลยรีโอเนี่ยสวัสดีค่ะสวัสดีครับกินข้าวกันค่ะขอมาดินข้าวผัดข้าวจานใหญ่อยู่นะเนี่ย อะไรเหรอด้สูน่ะสตูดาริสอุ้ยสตูดาข้าวผัดมีกินเองได้หกินเอเวนแต่วินอเนยคนเดด้แฮสมนุล่ะได้ซืห้อ อร่อยไหมฝรั่งโซยาหอยอินเร์มหอบอลลีกบหมอหมอกอินเร์กดอะไรอินทร์ดินซารอะไยาโซยาดนในอะโซยา มีน้ำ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 ,นำ,นำซอสไหมคะเขาอยากได้ซอสซอสอะไรก๋วยเตี๋ยวไม่ค่ะซอสภูเขาซอสแม็กกี้อะไรอย่างเงี้ยแตะแต่เดี๋ยวเขามาหน่อยขอบคุณค่ะเออเอาเบียร์สิงให้อีกขวดหนึ่งค่ะเบียรเหียวไม่เบียร์สิงค่ะ Det är samma meki från Vilif, uh, mm. hemma hos oss. Meking, samma. Samma, yes. Ja. Nej, det är singa. De singa. För de singa! Det är singa! Vad menar du? är? Säga det är samma? Det är inte samma. Det är samma så. อ่าฮอินแต่คุณไดดเซอร์วิสพอมโอุปโภคิกรการดูเซอร์วิสวาอ้้ำฉอนอนกรี๊ย a n k you อร่อยไหมคะเดสมอลกะก๊อดไม่ก๊อดกอด อร่อยครับเซดอร่อยครับอร่อยครับรอยครับขอบคุณครับขอบคุณครับหลิกแกดเดินไปคันบิซูโอแกนแต่ดูดูฮอลเลมอนเรดดูคันสมอลก็เดนอกโซดีะอมเวนย่อย่อ เอตาบอลซอสเอง mix ที่ทำ for breakfast เยอต่ small เยอะครับฮลโหลเยอะเกียวป่ะเนอ่ย small ันวิน a d d ดู e small ะชิมชิมให้หน่อยต้มขาไก่กนอร่อยเนาะ คำมีหกต้มขาไก่ซ mm. ุปปะเจนเนอเรชันก <Good. S 1> ดล<ม> <Spicy. S 2> ด,ดมเยอะระบ้อนั่นแหละดิฟไฟเซสไปสิเผ็ดป <laughs> <laughs> ลังกุเผ็ดเดทไทยแลนด์แอตตอส ลำเตะเดอร่อยเซมอกโซเดชิเอเวอร์เฮดเด็นโอรายไทยแหละลำเตะเซเด็กเจ็บมรงกานมากพี่เล็กมาเด้อชิมต้มยำค่ะฝลัดกินร้านธรรมดาเมียอยากกินหมูปิ้งข้าวเหนียว อาหารข้างนอกแซบแซบกว่านี้เยอะอันนี้อาศัยว่าได้ดื่มเบียร์ไม่ใช่อะไรหรอกรู้อยู่อยู่ประมาณร้อยสองร้อยเนี่ยค่ะร้านแบบนี้เริ่มประหยัดตั้งแต่ตอนนี้แหละดีที่สุดไม่ต้องเข้าร้านหรูกินแค่อิ่ม เออน่าจะมีเห็ดฟางเนาะไม่ค่อยมีเห็ดฟาง <S <S เห็ดอะไรเนี่ยอ๋อ oh, มีเห็ดอโหเดวัสตารกันสเก่งอุ้ยเผ็ดอยู่นะ mm hmm. ไม่น่า mm hmm. เขาบอกว่าเผ็ด เปิดให้หน่อยครับซเวตเซเวตยิ่มดม้เนกันอมเบย์ยังมทยงยิบ้นเพ่อนบย์ย่า ทำไมไม่บอกแต่เริ่มต้นอันนี้ไม่มกูเยอะนะก็เาะเขามีงานเยอะเลยไม่เรียกใช่ป่ะอู้ทำไมหิวน้ำวะกินน้ำหมดไปแก้วสองแก้วแล้วนะโยบิดเมโซนนะสะบด <laughs> <laughs> ใส่หลอดด้วยไหมก้อยถนัดเยสก็แอแต่อิงกาแฟอะกินขาแล้วอร่อยอไม่ใช่เห็ด Had a uh, breakfast the beat, mm -hmm. ah, stop <coughs> after that. Jag kan. Du är jätteduktig. Du vill ha mer ris. Hur ska vi klara det här med byrå när det är starkt? Det kan bli pannkaka med oljan direkt. Jag vet inte. Jag äter på Checki första dagen. kommer du aldrig göra. Nej, jag var lite koko förut. ต้องกินแบบอย่างแล้วก็ระวังก่อนค่ะเดี๋ยวเข้าโรงพยาบาลท้องอยังไม่รับนี่คุณมิซึตะซ่าให้นมอ่อนิงของมันมันหุ่นใส่คุณเอ่เส้นเดียวโซ่ฮัลโหลเส้นส่วนโซ่ขับนีปหกเดี๋ยวมาย่อยฮะ

เดี๋ยนางจะจัดตามถนนนางไม่อยากจัดตรงนี้นางอยากจะจัดข้าวเหนียวหมูปิ้งกินเพื่อนเขาเฉยๆนะคะเนี่ยไม่ใช่เห็ดฟางหรอ่าทุกคนแอดตาแรกกูจาวินินแต่บอกแฟนกินกุ้งไม่ชอบเบื่อกินแต่น้ำซุปน้ำซุปกับเห็ด เอว่าก็อ่ออะโอ้ยยยยยดู intestine ดูซอสหูร as> ิดพอดูซอดูเยื่อตรงบอกกินที่โลตัสบอกไม่ชอบแต่ไม่กินร้านแบบนี้แปลกมากนมหออกสือเกิดูวินจะห่อยปโลตัสสแราเฟรนจูวินจะเอทเตอร์ ว่าดีกว่าให้ดีกว่าบุ๋มีเสียนหรือเปล่แล้วได้ไทยนะที่โลต้าก็บอกว่าไม่อร่อยไม่กินแบบนี้ดีกว่าดีเบียดไหมแต่คนไทยชอบนั่งในเอ่์แล้วก็กินอาหารในห้างแปกคนอัลลาวินอินสิตาพอแอร์ครัในเฉลยก็เลยอ่ะอยู่แม่ ยอยอดเมี่ยงในแทที่ต่ลูกต่มอดอะไรส่อนี่เพิ่เนี่ยเตรียมันจะให้ใช่น่ะอือฮัเดี๋ยวสามาถทกไหมสุดแล้วมัเป็นบบฟินฟินฟินจ๊ะยังฟินแต่ยังคิดถูกไหมมันตัวเราป่วยไหมก็ตอง bara 知道ไม่คุไม่ต้องการที่จะรู้ว่าคุณป่วยบอกเรตวสิ Snälla berätta. Snälla berätta. Ja, jag kommer ändå träffa honom om han kommer hit. Du är ändå tyst, eller hur? Mm. Han har en tajtjej som bor hemma hos honom. Ja. När vi gick ut åt, han hade en tajtjej hemma. Därför han vill åka hem till henne. Mm. Det är pet. Eller hur? pet mak ยอกยังเผ็ดเลยเล่าให้ฟังว่าเผ็ดเมยังเผ็ดเลยกินทั้งวันค่ะเดินมาถึงตรงไหนก็กินน้ำตาลขึ้นเอาขึ้นเอา อร่อยน้ำกินแต่น้ำเปล่าทอลิตเติลว่าเติล แพ็คแพ็คที่ักเจ้าฝากยกอุปสงค์ขอบคุณค่ะบ๊ายบายที่รัก Vi ses nästan. Nästa gång.